สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม อีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับเดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับค่าจัดส่ง สี่สิบเก้า บาทเหมาๆใครซื้อครบ ห้าร้อยนะครับจะส่งฟรีกันไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น เป็นช่วงเดือนนะครับเรื่องเดือนตุลาเนาะนั่นอาจจะเป็นสิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับอ่า ใครซื้อครบนะครับห้าร้อยส่งฟรีแล้วก็จะแถมอีกหนึ่งต้นนะครับอ่าโปรโมชั่นพิเศษมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้น้องจะมีหัวแล้วนะครับแล้วก็มีหน่อด้วย นี่ครับ สวยๆเลยน้องชื่อว่านายทองเหม็นนะครับราคาสี่สิบเก้าบาทนะครับนายทองเหม็น สี่สิบเก้าบาท อ่านี่ครับสี่สิบเก้าบาทนายทองเหม็นนะครับ วันนี้แบบราคาเบาๆเลยนะท่านผู้ชมอ่าต้นต่อมานะครับชายชนไซส์ประมาณนี้นะไม่ใหญ่นะท่านผู้ชมแต่เขาจะมีสองต้นนะครับ แต่กัดสีสวยนะท่านผู้ชมนี่ครับต้นนี้นะครับหกสิบเก้าบาทนะครับ นี่ครับหกสิบเก้าบาท ก็ใบก็ไม่ใหญ่นะครับก็ประมาณนิ้วน้องแบงค์นี่ประมาณสามนิ้วนะครับ โอเคนะครับ ต้นต่อมานะครับ เพชรพระอุมานะครับเป็นบอนดำอย่างนี้เนาะต้นนี้แปดสิบเก้าบาทนะครับเป็นฟอร์มกอนะครับ ฟอร์มกอเลยแปดสิบเก้าบาทกอใหญ่มากนะครับ นี่ เขาจะเป็นบอนกระดูกดำนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นต่อมานะครับ เกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดก็ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับนี่ หลอดใหม่กำลังออกมาแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับต้นนี้สีครบเลยนะสวยมากมีสีชมพูสีแดงนะครับ นี่ โอเคนะครับต้นเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับต้นต่อมา สาวารินนะครับต้นแก่น้องแบงค์ชอบมากเลยนะถ้าต้นแบบแก่มากๆนะเขาจะสีสวยมากนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยเหลือถึงอายุเยอะนะ ตอนนี้ลูกค้าสั่งจองเยอะนะครับ สาวารินนะครับเป็นสีแบบโทนเขียวนะครับ สาวารินนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับมีสองต้นคู่กันเลยนะครับ ต้นต่อมานะครับจะมีสองต้นคู่เหมือนกันนะครับแต่เขากำลังออกลายแล้วนะนี่ครับกัดลายแล้วน้องชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับ มนต์สวรรค์ท่านผู้ชม กัดสวยมาก หลอดใหม่กำลังออกมานะครับ หลอดใหม่ก็สีแดงมาเลยนะครับ มนต์สวรรค์ห้าสิบเก้าบาทครับ อ่า ตัวนี้ก็สองต้นคู่อีกแล้วนะท่านผู้ชม หนุมานสืบมาคานะครับ ป้ายสวยมากนะครับ หนุมานสืบมาคาหกสิบเก้าบาทนะครับ ใครชอบฟอร์มกอนะครับ เอาไปแยกเอานะ กอนึงน่าจะมีห้าต้นได้นะ หนึ่ง เดี๋ยวน้องแบงค์นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ เยอะมากนะครับ น้องชื่อว่าแสงทองคำนะครับ ถ้าไปแยกเนี่ยเขาจะจะป้ายแบบนี้สวยมากนะครับ ใบเขาจะเป็นแบบเปอะๆ สีเหลืองๆนะครับ กอละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กอละหนึ่งร้อยบาท เอาไปแยกเองนะท่านผู้ชมนะครับ ไปแยกเอง นี่ครับ แสงทองคำสวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในถาดกันบ้างนะครับ มีต้นอะไรบ้าง มา ต้นนี้นะครับ กิตติมาเจนเจรานะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ ลงแบงค์เลี้ยงโตยากอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ เป็นบอนสีขาวนะครับ ใบจะแบบเปิดนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ กิตติมาเจนจิราเก้าสิบบาทนะครับ สวยมาก มีต้นเดียวให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะท่านผู้ชม สวยมากๆครับ แต่ไม่ถือว่าเลี้ยงยากนะ เพราะว่าน้องมีต้นใบเขียวนะครับ กิตติมาเจนจิรา ต้นต่อมาก็สวยเหมือนกันนะครับ น้องชื่อว่า ปีศาจแดงใบลูกตาลท่านผู้ชม อันนี้ใบใหม่นะ นี่ครับ ใบใหม่ สวยมากๆเลยนะครับ เนี่ย สีครบนะครับ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สวยมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาไปส่งฟรีแล้วกันนะครับ ต้นนี้ ต้นถัดมานะครับ จตุรเทพมีแข้งด้วยนะครับ จตุรเทพเจ็ดสิบเก้าบาทครับ อันนี้จะเป็นสองต้นคู่นะครับ จะมีสีแดงๆเนี่ยท่านผู้ชม แดงๆแบบนี้นะครับ จะเป็นดารานพรัตน์ แต่ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ เนี่ยครับ สีเขียวแบบนี้ จะเป็น ดาราประกายแสงนะ โอเคนะ สองต้นคู่เลย น้องแบงค์ขออยู่ที่ เก้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้เนาะ มีสองต้นคู่นะครับ เก้าสิบบาท ดารา ดารานพรัตน์กับดาราประกายแสงท่านผู้ชมเนี่ยเขียวๆแบบนี้ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ก็ชอบมากเลย น้องชื่อว่าเขื่อนป่าสักเป็นบอนใบเลือดหมูนะครับ แบบนี้เลย เขื่อนป่าสักหกสิบเก้าครับ นาคราชท่านผู้ชม นาคราช นาคราชห้าสิบเก้าบาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชม แล้วก็เหมือนจะมีหน่อแล้วเนาะ มีหน่อออกมานะครับ อาวุธของหนุมานนะครับ น้องชื่อว่าตีเพชร ตีเพชรเอาไปหกสิบเก้าครับ อันนี้จะมีสองต้นเลยนะ ต้นเล็กต้นหนึ่งแล้วก็ต้นใหญ่ต้นหนึ่งประมาณนี้นะ ไม่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ ประมาณสามนิ้วเหมือนกัน ใบไม่ใหญ่นะ ขอคนที่รับได้นะครับ น้องชื่อว่าแม่ฟ้าหลวงนะครับ แต่น้องป้ายสวยมากเลย แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเอาไปราคาหกสิบเก้านะครับ แบบราคาเบามากเลยนะท่านผู้ชม แม่ฟ้าหลวงสวยมาก และต้นสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม อ่า ต้นสุดท้ายพรสวงนะครับ ต้นนี้หกสิบเก้าครับ ยังมีต้นหนึ่งนะ นี่ครับน้องแบงก์ก็จะวางไว้ข้างนอกแบบนี้นะท่านผู้ชม น้องแบงค์จะวางไว้ข้างนอกแบบนี้นะ จะอยู่นอกตู้แบบนี้ ยังมีอีกนะ อ่านางมนโทหกสิบเก้านะครับ ต้นนี้นางมนโทสวยมากนะ เป็นตับขุน นางมนโทสวยมากเลย แล้วก็ต้นนี้กระถางใหญ่ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นใหญ่เลยหนุมานอมพระพานะครับ อันนี้ใบใหญ่ แล้วก็มีกระถางนี่ครับ จะได้ทั้งกระถางเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ